รถมอไซค์เข้าเกียร์ได้ แต่ว่า บิดแล้วไม่ไปนะครับผมสาเหตุที่มันเป็นแบบนี้เนื่องจากว่าเป็นที่ก้อนคลัตช์3ก้อนนี้นะครับเป็นก้อนตัวนี้ที่มันอยู่ในเครื่องนะ เผื่อใครเจอปัญหานี้อยู่นะครับแบบสตาร์ทรถติดแล้วก็เข้าเกียร์1 2 3 4ก็คือเข้าได้ปกตินะครับแต่ว่าบิดแล้วมันไม่ไปนะครับ วิธีแก้นะครับผมเปลี่ยนก้อนคลัตช์ตัวนี้ สาเหตุที่มันพังนะ เนี่ย อันนี้มันขาด ทุกคนเห็นรอยปะ อันนี้คือมันหมุนได้นะอันนี้คือมันขาดเรียบร้อยแล้ว เนี่ยเห็นปะ อันนี้คือมันหมุนได้โอ้ย หมุนยากนิดนึงจับมือเดียวก็คือตัวเนี้ยปกติมันจะหมุนไม่ได้เนี่ยหมุนยังไงมันก็จะหมุนไม่ไปเพราะว่ามันเชื่อมติดกัน แต่ว่าสาเหตุที่มันเข้าเกียร์แล้วบิดไม่ไปก็คือตัวนี้มันขาดครับ ของผมก็มีก้อนคลัตช์ตัวนี้ของเขาอยู่ผมก็เลยสับมาใส่อันนี้ก็สามารถใช้ได้แล้วแหละ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีก้อนคลัตช์ก็แนะนำว่าให้ไปซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับผมราคาประมาณ 200-300 ประมาณนี้นะ ในเว็บในอะไรพวกนี้ก็ไปจัดกันได้เลยแต่ถ้าเกิดอยากให้ดีหน่อยก็ซื้อเป็นของแท้แล้วกันแต่ราคาไปเบิกศูนย์อย่างเงี้ยราคาก็อาจจะแรงนิดนึงนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าราคาเบิกศูนย์เท่าไหร่นะแต่ว่าผมใส่ของก๊อปก็ได้ประมาณนี้นะครับ อันเนี้ยถามว่ามันยังใช้ได้หรือเปล่าของผมมันใกล้จะหมดละ แต่มันก็ยังพอเหลือนิดนึงไม่เป็นไรเอาไว้ก่อน วิธีเปลี่ยนก็ถอดฝาเครื่องออกมา แล้วก็เอาตัวนี้เข้าไปเปลี่ยนถ้าเกิดทำไม่เป็นก็แนะนำว่าไปร้านซ่อมครับผม ซึ่งผมก็ไปดูคลิปจาก YouTube จากอะไรพวกนี้แหละแล้วผมก็มาทำเอง <laughs> ง่ายป่ะ คือ ถ้าเกิดสมมติว่าไปหาช่างเงี้ยเราก็จะโดนหนึ่งเลยครับผมเราไม่รู้ว่าอะไรพังใช่ไหม ก็คือตอนแรกผมยังไม่รู้ไงว่าคือมันอะไรพังแต่คือแบบไปดูคลิปคร่าวๆมาเขาบอกว่าไอ้ตัวนี้แหละมันขาด ผมก็เลยลองแกะฝาสูบออกมาดู ไม่ใช่ฝาสูบหรือฝาแข้ง ลองแกะออกมาดูแล้วมาดูว่าตัวไหนมันขาดตัวไหนมันพังพอแกะออกมาปุ๊บไอ้ตัวนี้หมุนได้เลยตึ๊บตึ๊บชึบชึบอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็คือผมก็ทำการจะไปประกอบแหละแต่ว่ามันจะประกอบยากนิดนึงครับผมเนื่องจากว่ามันต้องใช้ ถ้าเกิดสมมติว่าเครื่องแบบเรานอนลงกับพื้นอย่างเงี้ยจะประกอบยากง่ายครับเพราะว่า มันจะมีไอ้ตัวกดคลัตช์ตัวหนึ่งอ่ะที่แบบมันไม่มีตัวล็อกเลย <laughs> เขาจะต้องใช้จระบีในการแปะมันไว้แล้วก็ค่อยเอา ไอ้ฝาตัวนั้นอ่ะไปประกบแต่ถ้าเกิดสมมติว่ารถแบบนอนลงอย่างเงี้ยก็คือจะทำง่ายมากครับ แต่เนี้ยผมน่าจะทำ ผมจะต้องไปซื้อจระบีหรือว่าผมจะต้องประกอบเลยอันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะแต่ว่าผมอาจจะเป็นประกอบเลยแหละ ผมเคยประกอบแล้วครั้งหนึ่งครับผมก็สามารถขับได้ปกติ อันนี้ถามว่าทำไมมันถึงขาดล่ะครับ ของแท้มันก็ขาดด้วยนะเห็นเวฟแบบเป็นกันบ่อยมากเลยนะของแท้ หนึ่งเลยครับน่าจะเป็นที่การกระตุกหรือพัสดุไม่ดี อาจจะหนึ่งเลยครับผมอาจจะเป็นพัสดุไม่ดีอันนี้ผมสั่งมาจากในเว็บสองนะครับอาจจะเป็นเพราะในแรงกระชากที่มันเยอะเกินไปก็ ทำให้มันขาดประมาณนี้นะครับ ยกล้อบ่อยๆหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ <laughs> ก็จะประมาณนี้แหละ แต่ผมต้องไปประกอบแล้วไอ้พวกเนี้ย เอาไปขายได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาไปชั่งกิโลขายอ่ะ นี่ก็จะประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็ ของติดรถมาเลย อันนี้จะใส่ของเวฟ 125R ได้หรือว่าเป็น Demon 125 นะครับ GPX Demon 125 สามารถใส่ได้อันนี้ก็เป็นของเวฟผมซื้อมานะ อันนี้เวฟ 125R แต่ว่าอันนี้เป็นของ Demon แต่ว่า ไอแผ่นคลัตช์อะไรพวกนี้ก็คือเป็นของเวฟนะคือผมสับมาก็คือไอจานตัวเนี้ย เนี่ยไอจานตัวเนี้ย ก็คือมันใส่ด้วยกันกับของเวฟได้ไงผมก็เลยลองสับกันมาอ้าว ตรงรุ่นเลยแฮะไม่ต้องแปลงอะไรเลยนะตรงเด๊ะเลย ก็คือแผ่นคลัตช์อันนี้ใช่ไหมเนี่ย ปกติมันอยู่ในของ Demon 125อันเนี้ย ผมแกะออกแล้วก็เอาของเวฟ เอาจากจานตัวนี้มาใส่ของ Demon ก็จะประมาณนี้ครับใส่กันได้ครับตรงรุ่นเลย <laughs> บล็อกเดียวกันเลยแหละตรงรุ่นทุกอย่างไม่ต้องแปลงอะไรเลยนะ ถ้าเกิดเดมอนใครมีปัญหานะครับก็แนะนำว่าไปซื้อของเวฟ 125R มาใส่ได้เลย หรือ ถ้าเกิดของเวฟ 125R ถ้าเกิดแบบไม่มีอะไรอย่างเงี้ยอยากใช้ของจีนใช่ไหมครับ <laughs> จัดเดมอนได้เลยครับผมก็จะประมาณนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวผมต้องลงไปประกอบไปแหละแต่ไม่รู้จะเสร็จตอนไหนนะหวังว่าวันนี้จะขับได้ปกตินะเมื่อคืนนี้ผมคืนก่อนคืนมัน วันไหนวะ วันศุกร์หรือวันศุกร์มั้งคืนวันศุกร์ขับรถไปนู่นประมาณ9กิโล10กิโลรถไปพังอยู่ตรงนู้น ต้องให้แก๊ปยันกลับมาที่ห้องโอ้โห9โล10โลกันเลยปวดขากันเลยทีเดียวในการยัน โอเคครับก็จะประมาณนี้ นี่ยังหมุนได้ไหม แต่มันหมุนได้นะปกติมันห้ามหมุนได้นะ ใช้มือเดียวไม่สามารถหมุนได้แฮะโอเคครับก็จะประมาณนี้แหละ ถ้าเกิดผมพูดผิดไปการไหนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแต่ผมต้องลงไปประกอบแล้วแหละ โอเคครับบ๊ายบายฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ รถเข้าเกียร์ได้ แต่ว่าบิดแล้วไม่ไปครับผมมาดูสาเหตุมันนะ จากที่รื้อออกมานะครับ ตัวเนี้ยมันหมุนตาม ปกติตัวเนี้ยมันจะหมุนไม่ได้นะมันจะต้องล็อกไว้เลย เนี่ย เรียบร้อย ขาดแน่นอนเลยผมว่านะ ต้องซื้อก้อนคลัตช์3ก้อนมาเปลี่ยนใหม่ไม่งั้นก็ไม่ได้ อุ้ย คืออย่างอื่นปกติดี แต่เป็นที่ตัวนี้ เรียบร้อยเลยครับผม งานเข้าดิครับคราวนี้ ถามว่าต้องทำยังไง ถอดน็อตอันนี้ออกมา เมื่อคืนนะผมขับไปดีๆใช่ปะครับอยู่ดีรถก็แบบบิดไม่ออกเสียงเครื่องปื้นขึ้นไป เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เข้าได้หมด แต่เนี้ยไม่สามารถไปได้ ไปหาคลัตช์3ก้อนที่ไหนมาใส่วะเนี่ย จะต้อง ตีนี้ออกก่อน1ตัว งานหยาบเลยแหละ แต่แค่เปลี่ยนแค่ตัวนี้ก็น่าจะขับได้ปกตินะ หรือเครื่องง่ายมากเลยนะ ผมถอดปั้ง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 ออกเลย ถอดพักเท้าอันนี้ออก แป๊บเดียวออกเลย แรงเกินก็อย่างนี้แหละ เดมอน125ไม่แน่ใจนะว่าเป็นที่อะไรของก๊อปหรือเปล่า เนี่ยตัวนี้ผมซื้อของก๊อปมาใส่มั้ง แต่เห็นคนที่ขับเวฟนะเป็นกันบ่อยมากเลยครับ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันนะของก๊อปหรือเปล่า ของน้ำมันเครื่องเขาใส่ให้ผมเพราะว่าเนี่ย น่าจะใส่กรองน้ำมันเครื่องให้ผมนะ เพิ่งจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาหมาดๆเป็นอีกแล้ว เฮ้ยดีไม่ดีจะเปลี่ยนในตัวนี้ด้วยไหมเนี่ย ไอสัตว์มาร์กอยู่ตรงไหนวะเนี่ยไว้ห่างเกิน <laughs> ไปจับอะไรมั่วซั่ว <laughs> โอเคครับประมาณนี้แหละแต่ผมลองรื้อไอ้ตัวนี้ออกมาก่อนว่ามันจะขาดหรือเปล่านะ จัดการเลยครับ ครับเป็นไปตามคาด ไอ้ตัวเนี้ยพัง ไอ้ตัวเนี้ยมันหมุนได้ ก็คือ เห็นรอยแตกมันไหมครับเนี่ยคือปกติตัวเนี้ยมันจะหมุนไม่ได้นะ แล้วเฟืองตัวเนี้ยมันหมุนได้ทำให้ขาแต่มันไม่จับ ผมแกะออกผมหมุนให้ดูไม่ได้ ลองดูดิหมุนได้ไหม โอ้ย ทีอย่างนี้แน่นนะ มันขาดไปเรียบร้อยแล้วครับ จับมือเดียวไม่สามารถทำให้ดูได้ วิธีแก้ก็แค่เปลี่ยนก้อนตัวนี้ใหม่แค่นั้นแหละจบเลย แล้วใส่เข้าไปเหมือนเดิมก็ขับได้แล้วครับ แต่ผมมีก้อนของเก่าอยู่นะแต่ว่าอยู่อีกบ้านนึงต้องกลับไปเอาแต่ต้องไปเปลี่ยนคลัตช์อันนี้ใส่เข้าไปใหม่ ไม่รู้ทำได้หรือเปล่าเราต้องลองดูก่อนนะ ทำไม่ได้ก็ไปหาช่างอ่ะก็คือคลัตช์ตัวเนี้ยมันหมด ไอ้ของก้อนที่ผมเปลี่ยนออกไป เอาแผ่นคลัตช์ตัวนี้ไปใส่ก้อนนู้นแล้วก้อนนู้นมันจะใส่ตรงนี้แค่นี้ก็ประกอบขี่ได้แล้วครับผมน่าจะประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวลองทำดู